ครับ สวัสดีครับ ผมวอครับ ก็5เมนูโปรดของผมนะครับ ก็คือ หนึ่งเลยก็ อะไรดีวะ <laughs> เอาเป็นหนึ่งเลยก็เป็นไข่ต้มแล้วกันนะฮะ ไข่ต้ม เพราะว่ามันดูแบบว่า มันดูข้างนอกมันแบบไม่มีอะไรดูง่ายๆ แต่ว่าข้างในมันคุณประโยชน์เยอะครับ แล้วก็อร่อยด้วยฮะ ครับสองก็เป็นปลาเผาครับ ผมชอบกินปลาครับแล้วเวลากินปลาเผามันเหมือนได้กินเนื้อปลาเต็มๆอ่ะไม่มีการปรุงแต่ง ผมชอบกินอะไรที่มันแบบไม่ได้ผ่านการปรุงด้วยเครื่องเทศเยอะ เพราะมันจะได้กินอาหารตรงนั้นแบบเต็มที่ได้รับรสชาติเต็มที่ครับ แล้วก็สามก็น่าจะเป็นพวกซูชิครับ คือผมชอบกระบวนการวิธีการทำแล้วก็วิธีการที่เขาใส่ใจคือมันไม่ได้ผ่านการปรุงอะครับ ใช่มันเป็นเนื้อปลาล้วนๆแล้วก็เป็นข้าวที่เขาทำมาอย่างดีอะไรเงี้ยปลาต่างๆครับเป็นซาซิมิก็ชอบครับ แล้วก็ กี่เมนูแล้วหนึ่งสองสามโอ้ยอีกสองเหรอ เอาเป็นที่ผมกินบ่อยแล้วกันครับข้าวกะเพรา ใช่กะเพราก็ชอบครับเพราะว่า มันเป็นเมนูที่แบบว่ามีทุกร้านแล้วก็ เราคิดอะไรไม่ออกก็กินกะเพราอะไรเงี้ย เอาจริงๆมันตอบยากจริงๆตอนแรกก็คือแอบชอบถั่วฝักยาวแล้วพอมีปัญหาประเด็นทางโซเชียลนิดนึงเราก็แบบว่าเริ่มออกมาแล้วฉันไม่อยากกินถั่วฝักยาวนะแต่จริงๆก็มันก็อร่อยดีนะแต่ว่าเขาเพิ่งค้นพบมาใหม่ว่าจริงๆแล้วกะเพราแท้จริงๆมันใส่ถั่วฝักยาวใช่ไหมเออเขาถกเถียงกันอยู่ไงแบบในพจนานุกรมไทยที่แบบยุค อาหารเก่าเลยอ่ะเขาบอกว่ากะเพราเนี่ยต้องใส่ถั่วฝักยาว แต่ว่าก็มีอีกเสียงอีกข้างหนึ่งก็คือไม่ใส่ แต่ว่าผมก็กินได้หมดเพราะว่าผมก็ไม่ติดกับใส่ถั่วก็กินได้แต่ว่าไม่ใส่มันก็จะไม่ได้กลิ่นถั่วฝักยาวอะไรเงี้ยมันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าผมชอบกะเพราที่มัน แห้งๆนิดนึงอะครับ ครับไม่น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อันสุดท้ายเหรอผมชอบกินเอาเมนูง่ายๆแล้วกันเอาเป็นชาบูแล้วกัน <laughs> ใช่ชอบกินชาบูเพราะว่าชอบกินอะไรที่แบบเอาเนื้อไปจุ่ม แล้วกินมันเหมือนแบบว่านุ่มแล้วก็ได้กินน้ำซุปได้กินอะไรด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาไปกินมันก็จะไปกินกับเพื่อนอะไรก็จะได้สนุกกันได้พูดคุยกันด้วยมันเหมือนอร่อยด้วยแล้วก็ได้เจอกับคนต่างๆเพราะว่าเราก็ไม่เคยไปกินชาบูคนเดียวอะไรเงี้ยก็เวลาไปกินก็ได้เจอเพื่อนก็มันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งครับเป็น
วอดูแต่ละเมนูของวอมันค่อนข้างแบบ แบบง่ายๆ clean อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราเป็นคนกินแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่ครับปกติเป็นคนกินอย่างนี้อยู่แล้วครับแล้วก็เวลาเราไปลองกินอะไรที่มันเป็นแบบไอ้ที่แกงอะไรสักอย่างอ่ะมันก็กินได้นะแต่ว่าถ้าเกิดถามว่าชอบไหมผมไม่ชอบเพราะว่าผมได้ รับแต่รสที่มันเป็นเครื่องปรุงเครื่องอะไรเออใช่แต่ว่ากินก็อร่อยดีแต่ว่า ให้เลือกกินก็ไม่ได้สั่งเมนูนั้นอะไรเงี้ยครับ
ก็จะเป็นแนวจืดๆหรอ แบบแกงจืด
มันก็ไม่ได้จืดมันจะแต่มันจะเป็นรสชาติของวัตถุดิบนั้นที่เราเตรียมมาหลักๆก็จะเป็นเนื้อเป็นอะไรเงี้ยผมชอบสัมผัสกับเนื้ออะไรเงี้ยนะแบบว่า รสชาติที่มันเป็นเนื้อปลาเนื้ออะไรซึ่งมันมี เสน่ห์ของมันแตกต่างกันอย่างเช่นเนื้อปลาแต่ละชนิดมันก็มีเสน่ห์ไม่เหมือนกันความอร่อยไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับชอบสัมผัสนั้นมากกว่า